สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เราอยู่ตลาดไทนะพี่น้อง ตลาดไทโซนผลไม้ฤดูกาล ตอนนี้ประมาณหกโมง หกโมงสี่สิบ วันอาทิตย์ เป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็มีหลายโซน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุกโซนเด้อพี่น้อง สิพาไปเบิ่งทุกโซนเลยว่าราคาข้าวของเป็นจั่งใดถูกอีหลีบ่ โอ้ บักเงาะจ้า คือหลายแท้ แต่ว่ามันก็มีนิดเดียวอะ มีนิดเดียวเองอะ โอ้โฮ บักเงาะ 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 มังคุด ขายเป็นกระชัง โอ้โฮ อันนี้บักไฟ อันนั้นสละ บ่บอกราคาเดะ ให้เราถามเอาเดะ อันนี้ถุงละร้อย บักเงาะแพงมากเลยนะ อันนี้เป็นโล มังกรโลยี่สิบเจ็ด สามห้า สามแปด สาม มังคุดสามสิบ แล้วแต่ขนาด โลละยี่สิบแปด ยิ่งใหญ่มากเลย จัมโบ้
อะไรจ๊ะ
สอง สาม เขาขายเป็นเข่งเป็นเข่งเด้พี่น้อง บ่ได้ขายแบบปลีก หรือว่าขายปลีกนำวะ โซนลำไยก็โซนลำไยบ่ ว้าว คือสวยแท้ โอ้โฮ อันนี้คือขายเป็นยกเข่งเลยใช่ไหม
ใช้ยกลังจากตะกร้าละยี่สิบโลจ้ะ
อ๋อ โอ้โฮ ขายยกลังเลยอะ ผู้ใดสิไปกินหลายปานนั้น เนี่ย ขายยกลังเนี่ย ว้าว นี่สิ่งที่คุณคู่ควร เป็นตาแซ่บค่ะ ถูกหาด ว้าว เขาไม่ได้ขายปลีกเด้ทุกคน เขาขายยกเข่งไปเลยเนี่ย สำหรับคนเอาไปขายต่อ สุดยอด ถ้าขายเป็นขีดก็มีเดะที่พาไปแล้วขีดละสามสิบเก้าอะในตู้น่ะ ขีดละสามสิบเก้า ยกเข่งไปเลยใช่ไหมคะ
เอาเท่าไรก็ได้ครับ
อ๋อ เอาเป็นลูกก็ได้เหรอ
นี่นี่นี่
โลเท่าไหร่คะ ไอ้พวกนี้โลเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเนาะ ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ครับ
อ๋อ น่าสนอยู่
เดี๋ยวผมเปลี่ยน
เดี๋ยวหนูไปเดินก่อนเดี๋ยวหนูมา ร้อยสิบขายปลีก อันนี้เป็นชะนีหรือหมอนทองหรืออะไร หมอนทอง โลละร้อยสิบ โลละร้อยสิบขายปลีกก็มีพี่น้อง หมอนทองแต่ว่าข้อยว่าเป็นตาเปลือกหนาบักคักเลย อันนี้คือบักม่วง บักม่วงโลละสิบ แต่ก็ขายเป็นเข่ง อันนี้บักม่วง บักม่วงแก้วขมิ้น แก้วขมิ้น โลละสิบ อ๋อ โลละสิบสอง ว้าว บักม่วงสุก อันนี้คือแถวบักม่วงหมดเลยอะ แถวบักม่วงหมดเลยอะ แก้วขมิ้น มันจะคุ้มมากมากเลยอะสำหรับคนที่เอาไปขายต่อนะ อันนี้ก็บักม่วงสุก นี่ล่ะโลนี่ล่ะ โลละสิบแปด โลละยี่สิบสาม ยกเข่งนะจ๊ะ อันนี้บักเขียบ โลละยี่สิบห้า โลละยี่สิบห้าบาท บักเขียบหนัง บักเขียบหนัง โอ้ สวยแท้ อันนี้โลละยี่สิบเจ็ด ลูกสวยมากเลยอะ ป๊าด อันนี้ถนนบักเขียบเด้พี่น้อง มีแต่บักเขียบเลยเนี่ย ล็อกนี้มีแต่บักเขียบสวยๆทั้งนั้นเลย บักเขียบหนัง เพชรปากช่องจิ๋ว ว้าว สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยแม่นหมดเลยล็อกนี่ ยาว ล็อกต่อไป ล็อกต่อไปเป็นส้มโอ โอ้โห
จะเอาไปทำอะไร
เนื้อสีชมพูสีขาว โอ้โฮ สวยมากเลยอะ แพ็คเท่าไหร่คะ แพ็คเท่าไหร่
แปดสิบสีขาวห้าสิบ
โอ้สีขาวห้าสิบ ก็ถูกนะ ถูกนะ เดี๋ยวกลับมาเอา แพ็คแปดสิบ แปดสิบสีชมพู สีขาวห้าสิบ ส้มโอหมดเลย แม่นหมดเลยอะเนี่ย อ๋อ นี่ลูกละยี่สิบห้า ลูกละยี่สิบห้า อันนี้สิบห้าบาท เฮ้ย ถูกนะ โอ้ น่ากินอะ ถ้าแพ็คล่ะ แพ็คเท่าไหร่คะ ห้าสิบ อันนี้ก็ห้าสิบเหรอ สี อุ้ย น่ากินจังเลยอะ ร้านนี้ขายถูกกว่า ร้านนี้ขายถูกกว่านะจ๊ะ อ๋อ สวย คือหลายดีแท้ อันนี้ก็ส้มโอ สิบห้าบาท ห้าสิบบาท มีฮอดพริก พริกเกลือขายสำเร็จรูปเลยเดะ ส้มโอทองดี ว้าว สวยมาก ดูสิ ดูสิ เขาต่อได้สวยมากเลย หมดนี่ร้อยห้าสิบ มะพร้าวหมดเลย ทั้งมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำบ่หอมก็อยู่นี่หมด สิบห้า
ไอ้เนี่ยเนี่ยหลังร้าน
สิบห้าบาท
หลังร้านกาแฟอ่ะ
เฮ้ย เป็นตาแซ่บ
เมื่อวานยังไม่หมด
น่ากินมาก
เล็กเอาบนนี้
น่ากินมาก ปอกกันสนั่นหวั่นไหวบักมี่ อันนี้บักอิหยังเนี่ย แคนตาลูป โลละยี่สิบห้าบาท แคนตาลูปโลละยี่สิบห้าบาท โอ้โฮ สุดยอดเลยอะ แคนตาลูปหมดเลยนี่ แคนตาลูปทั้งบล็อก อันนี้บัก อันนี้บักอิหยังอะ กระทกโลกเหรอ บักกระทกโลกเนี่ย ถุงนี่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ อะโวคาโด ว้าว อะโวคาโด โลละหกสิบ ห้าสิบ โลละห้าสิบอะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ก็เนี่ยนะ
โลละห้าสิบบาทนะ
เจ็ดไหมยินดี ก็เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
<laughs>
ก็เนี่ยมันไม่อร่อยมันกับปูเจ็ดนะ ภูเก็ตอร่อย
แบบไหนอร่อยนะคะ
ภูเก็ต
อันนี้หกสิบ หก บักนัดเด้อพี่น้อง สับปะรดนี่ อู้ หลายอีหลี สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ละลานตาไปหมดเลยทุกคน โซนบักฮุง สองร้อยสามสิบ สามร้อย ถุงละสามร้อย ถุงละสองร้อย โอ้ ได้หลายอยู่เดะ โอ้ แบบ ถุงละสองร้อยห้าสิบ ได้จักหน่วยเนี่ย สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณยี่สิบหน่วยอะ แต่นี่น้อยๆเดะ น้อยๆเดะ มันขายเป็นเบอร์เดะ มะละกอ เอาอันนี้หน่วยใหญ่กว่าเก่า สองร้อยห้าสิบ ใหญ่อยู่เดะ สองร้อยห้าสิบกี่ลูกในสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูก เจ็ดลูก สองร้อยห้าสิบ แปดลูกก็มี สวยอยู่อ่ะ ถุงละสองร้อย ร้อยห้าสิบก็มี กล้วยหอมจอมซน โอ้โห กล้วยหอม กล้วยนี่แพงมากๆเลยนะ ร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบ พู้นน่ะ เต็มเลยพู้น มันก็สิเอาลงรถ อันนี้กล้วยหอม ทางนี้กล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า สุดยอด กล้วยน้ำว้า มันแพงมากเลยนะกล้วยออกไปขายข้างนอก โห แต่ราคาในนี่ก็สามห้าบาทแล้วอะ ดูดิ แล้วก็สามสิบ ทันได้สุก ยี่สิบ ก็น้อยออกมาอีก เออ เป็นตาซื้ออยู่ว่ะ สิบสองบาท ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า ทางนั้นเท่าใด ทางนั้นยี่สิบบาท ยี่สิบ สิบห้า เออ นี่ยี่สิบสวยเดะ สวยอ่ะ ยี่สิบบาทสวยอ่ะ สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาท
ว่าเป็นถุงให้ยายหนึ่งหวี
สิบสอง สิบห้า มาตกอยู่ร้านนี้ เพิ่นขายสิบบาทเดะนี่ หวีละสิบบาทเดะนี่ อันนี้ก็สิบบาทเดะนี่ เอาสองอันฮะ มันสิแบกบ่ไหว
มาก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 
ข้อยสิไปตลาดโซนอื่นอีกอยู่เดะ
เก้าหวีเองป้า
กันมาอีกก็สิเป็นกล้วยหอมใหญ่เด้อพี่น้องมาเนี่ย บู๊ย ยกเข่งไปเลยเนี่ย สุดยอด บ่ทันได้สุก อันนี้ก็สุกแล้วก็มี ร้อยเก้าสิบ ยก ยกลังเด้อนี่ ร้อยเก้าสิบบาท
เขาก็ไปเอาแบบ
แม่แบบนี้ยกลังเลยบ่
จ้ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ยักษ์ร่วมบ่
บ่ หนูอยู่ร้อยเอ็ด
สิบโลครึ่ง
อืม
ร้อยเก้าสิบบาท พวกนี้จะไม่ไม่เต็มหวีเป็นเปียก พวกเศษ
ค่ะ
ตัวนี้เต็มหวี ถ้าเป็นราคาส่งก็ยี่สิบบาท
โลละยี่สิบห้า เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูสิมาเอา หนูสิขี่มอไซค์มาเอาอยู่ โลละยี่สิบห้า ถ้าขายเป็นปลีกอะ ไม่ยกลังอะ เนี่ยผลไม้ก็ โอ้โฮ หลากหลายจัดเป็นล็อกเป็นโซน ถูกมากเลยนะ อันนั้นมันแพงก็ มันก็ถูกกว่าข้างนอกอะ คุ้มมากสำหรับคนที่แบบเอาไปขายต่อ อันนี้ตลาดผลไม้ตามฤดูกาลของบ้านเรานะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดผลไม้นานาชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศเด้อพี่น้อง อันนั้นก็แบบละลานตามากคือกัน ข้อยไปเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วแต่ข้อยบ่ทันได้ถ่าย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดใหม่เด้อพี่น้อง ตลาดนี้เอาไว้ส่ำนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวโพด เดี๋ยวสิตัดเป็น ตัดคลิปเป็นโซนเป็นโซนของตลาดไผตลาดมันไป เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ